ขึ้นแท่นคุณพ่อลูกสี่บีมกวีเผยข่าวดีภรรยาท้องลูกแฝดอีกคู่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีที่ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับเฮลั่นสนั่นช่องคอมเมนต์เลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ล่าสุด 5 พฤษภาคม คุณพ่อลูกสองอย่างหนุ่มบีมกวีตันจรารักษ์ได้ออกมาโพสต์ภาพประกาศข่าวดีกลางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ขณะนี้ภรรยาสุดที่เลิฟออยอติพรกำลังตั้งท้องสองอยู่ และงานนี้ก็ไม่ได้มาเพียงหนึ่งแต่มาถึง2คนกันเลยทีเดียวจ้า โดยบีมกวีได้เผยภาพข้อความภาษาอังกฤษคำว่า Welcome บนพื้นทรายพร้อมกับมีเงา4คนพ่อแม่ลูก และอีกภาพเป็นภาพที่เจ้าตัวกับภรรยายืนหันหลังชู2นิ้วลงอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นบรรยายความดีใจไว้ว่า Yes we are having another twins ซึ่งหลังจากที่ได้ประกาศข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์ส่งคำยินดีให้กับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกสี่และพี่ทีพี่พีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว